สวัสดีครับ พี่น้องปองปายสู่ๆคน
โอ้ภาพมางามเนี่ยว่ะ
มื้อนี้เฮาแน่ เสียนดิด เสียออบครับเสียออบมื้อนี้เฮา
ครับครับนี่ลงสาเดี๋ยวลงสา
ลงสานี่ครับพี่น้องสานี่ มื้อนี้เฮามาเยี่ยมมายามเพิ่นอยู่ภูเก็ตครับพี่น้อง มาเบิ่งรถเพิ่นนี่เดี๋ยวไปเบิ่งรถ นี่ครับได้ของเล่นมาใหม่อีกแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวได้แคลี่บอยมาใหม่นี่ซิโมนิฟายใหม่นี่กำลังติดตั้ง
เดี๋ยวเสร็จรีวิวอีก
โดย เสียบใหญ่เฮาเสียบใหญ่เฮาเปลี่ยนมาเป็นสร้างใหญ่ครับมื้อนี้เสียบใหญ่ นี่ครับ วาบนี่ ได้แคลี่บอยมาใหม่ ยาวกัน มายามพี่ยามน้องครับมื้อนี้ นี่นะครับ เบิ่งเนี่ย อันนี้น้องใหม่แห่งวงการครับนี่ นี่ สายาเบิ่นได้ตั้งอยู่ แต่ว่าเสี้ยนมัด
มัดสอปอ
มัดสอปอครับพี่น้องจักย่อมาจากหยังผมก็บ่ฮู้คือกัน
สมุทรปราการน่ะ
สมุทรปราการเนาะแม่นสปป เฮ้ย
พอเราอะเสียหมดเลย
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งเพิ่นจะติดตั้งครับ เจาะน็อตเจาะหยัง เฮ็ดสีใส่ แต่งภายในดีๆเดี๋ยวเบิ่งต่อไปพี่น้องเอ้ย อย่าลืมฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ เป็นกำลังแรงใจ นี่ล่ะเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนี่ครับรถคันนี้ รถเพื่อประชาชน เบิ่งเด้อนี่เบิ่งเด้อ
ไปไหมใช่บอก
เบิ่ง นี่ครับ
ฮะ
พรีเซนเตอร์เฮา โอ้ ครับตามนั่นนะพี่น้องเอ้ย
สายช้อน
ครับพี่น้องเริ่มลงมือทำแล้วครับพี่น้องนี่ลงสีแล้วครับพี่น้องแคลิบอย เสพใหญ่เฮาลงมือเฮ็ดแล้วครับคั่วเองเลยกับมือ หลังคาแคลิบอยครับ
ว่าแม่นแมงสุจีขั้วเอง
นี่แหละ ใส่เลยครับพี่น้อง จวดจวดครับจวดจวด
สายงานเอาสายงานเลยบอกด้วยเอาสายงานด้วยครับ
อืม สายจวด
ใช่จ้ะ
<laughs> สายจวด
วัดเขาที่ว้าว
นี่ครับพี่น้องเบื้องเนื้อนี่ติดต่องานได้เด้อครับพี่น้องเด้อติดต่องานได้ ไปเฮ็ดได้เบิด
งานโรยตัวงานกันซึม
ครับได้ทุกงานเลยครับพี่น้อง
งานไฟ
นี่ละ
มันสนกันไหมด้านออฟหน้านี้
สีเดิมมันเป็นสีทองนะครับพี่น้อง นี่แหละ
เราทำสีบอลนะฮะ
สีบอลบ่ บอลบอลคือลูกบอลอยู่บ่
อ่ะไม่
บอลยังไงครับ
บอล
บอลยังไงครับ
บอลบอลเหมือนบอลนั่นแหละบอลบอลแบบบอลเงา
บอลยังไง
เงาน้อยหนึ่ง
เงาหน่อยหนึ่งบ่
บอลเหงาบอลเหงา
เอา
บอลก็เงาเงาฮะ
ไม่ผีบอลน่ะเหงา
ลอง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  present หน่อยสิครับ present งานนี้หน่อย
มันก็ไม่มีอะไรมากมายฮะพอดีว่ามันมี หลังคามานะฮะราคาเราก็มาได้นะ พอดีช่างเราก็ว่างวันนี้พอดีช่าง สุดยอดครับเนี่ยสุดยอดช่างนะครับที่ทำหลังคาโดยเฉพาะครับ
อืม
ทำสีงานสีงานอะไรก็ติดต่อได้นะครับงานสีงานราคางาน
ครับ
เราทำได้หมดทุกอย่างเลยครอบจักรวาลเลย
ครับ ครับ
กูเวอร์เลย
เรียบร้อยครับพี่น้อง เอาขึ้นเรียบร้อยแล้วเฮ็ดสีเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวภายใน เดี๋ยวภายในเฮาสิเฮ็ดเดี๋ยวอัปเดตให้เบิ่งอีกนี่ยังบ่แล้วอยู่ ภายในครับประมาณนี้ครับ นี่เดี๋ยวตกแต่งภายในอีก ตัวนี้ภายนอกเรียบร้อยแล้วครับสี อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe นำเด้อครับเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจนำเด้อครับเด้อเอามื้อนี้ก็ โศกๆมันๆนะครับเด้อถือเลขไว้ทุกคนนะครับเด้อ